เพราะการที่ให้ทาน และการรักษาศีลเป็นหลัก และผลจากการให้ทานก็ทำให้คนนั้นไปเกิดในสวรรค์ได้ ตามจิตปรารถนาที่เขาปรารถนาไว้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและที่นี่ก็คือวัดบางนมโคนะครับอยู่ติดกับริมแม่น้ำน้อยด้วยนะครับที่นี่นะฮะก็คือมีไฮไลท์สำคัญของวัดเวลามาเที่ยวนะคือที่โบสถ์ของเขานะจะมีช่องทางนะฮะลงไปนรกซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ทั้งหมดเลยรวมไปถึงวันนี้จะได้ฟังธรรมะด้วยนะครับติดตามได้จากรายการในวันนี้เลยครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับท่านพระอาจารย์นะครับตอนนี้นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ครับตรงนี้นะครับเป็นโบสถ์ของวัดนะครับตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ
คือ ที่โบสถ์นี้จะมีนรก ลงข้างล่างจะเป็นนรก ใครทำผิดอะไรอย่างเงี้ย ว่ากระทะทองแดง
ครับ
ครับ ตั้งแต่ทำผิดเล็กน้อยกับผิดใหญ่ จะลงกระทะทองแดงทั้งหมด
อ๋อหมายถึงว่าที่โบสถ์ของวัดนะครับนอกจากจะมีพระประธานด้านบนแล้วด้านล่างของโบสถ์นั้นจะ
นรก
มีนรกด้วยซึ่ง
ครับมีรูปปั้น
ญาติโยมเข้าไปชมได้
ได้ครับได้ครับมาได้เลยใครจะชมมาได้เลยเป็นสิ่งสะท้อนใจที่ไม่ให้เราทำชั่วนะฮะทำชั่วครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์พาเข้าไปด้านในครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ เข้ามาด้านในโบสถ์แล้วครับ หลวงพี่ครับด้านในนี้มีความสำคัญยังไงแล้วก็พระประธานของวัดแห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับนี่ชื่อพระประธาน โสนันทะ
ครับ
นะฮะเป็นพระประธานประจำโบสถ์ของหลวงพ่อปานที่หลวงพ่อปานท่านได้สร้างไว้
อืม
และข้างล่าง จะเป็นนรก สิ่งสะท้อนใจของคนที่จะทำคิดจะทำชั่ว
ครับ
จะลงกระทะทองแดงระดับไหนมีให้ดู
อ๋อ
ถ้าโยมว่างก็มาดูได้
ครับ
สิ่งสะท้อนใจ ที่เราไม่สมควรจะทำชั่วอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับซึ่งด้านใน โบสถ์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อนะครับที่สร้างหลวงพ่อปาน
ครับ
หลวงพ่อปานก็จะเป็นผู้ที่ ผู้คนรู้จักกันในชื่อหลวงพ่อปานนะครับแล้วก็สร้างพระประธานไว้นะครับรวมถึง
ครับ ครับ
ด้านในผมก็จะเห็นนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ
เป็นสวรรค์ เรื่องราวเป็น เป็นพระพุทธเจ้านะฮะ อันนี้คือสวรรค์
เป็นสวรรค์
เป็นสวรรค์ครับ
ครับครับ
เป็นสวรรค์ที่ใครทำดีทำอะไรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นี้จะมีรายละเอียดให้ มีเขาอ่าน ทั้งหมด ข้างล่างก็มีทั้งหมด
ครับครับ
ครับ
ครับแล้วนอกจากนี้ผมก็มองเห็นนะครับเป็นสถานที่สำคัญนะครับรวมถึง มีนะครับเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย นะครับก็มาศึกษามาเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปด้านล่างกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ ครับคุณผู้ชมครับก็ที่อย่างที่หลวงพี่บอกนะครับว่าตรงนี้นะจะมีช่องทางนะครับให้เดินลงไปนะตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น ด้านนอกนะฮะจริงๆแล้วอยู่ด้านในพระอุโบสถนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับก็จะเข้าไปตรงนี้ได้เดี๋ยวปีนเข้าไปนะฮะก็จะเห็นเป็นนรกต่างๆเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์นรกนะแล้วก็รีบขึ้นมานะไม่อยู่นาน คุณผู้ชมครับเราลงมาแล้วนะครับด้านในนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นนรกนะจริงๆแล้วอยู่ใต้โบสถ์เนี่ยนะครับก็ทำเป็น นะครับเรื่องราวนะมีการเขียนชื่อนะครับเอาไว้ เห็นไหมฮะว่าเป็นนรกขุมที่เท่าไหร่ชื่ออะไร นะครับแล้วก็จะมีการเป็นเหมือน ปูนปั้นนะครับเป็นปูนปั้นที่ สลักเอาไว้เดี๋ยวเราจะเดินไปทัวร์นรกกันรอบหนึ่งนะฮะจะอยู่ไม่นานนะครับอยู่ไม่นานนะฮะ กลัวเขาไม่ได้ต้องมาช่องนี้ อ๋อนี่ฮะ สวดประจำวันเกิดลอดช่องเข้าไปในนี้ได้ครับ เข้าไปด้านในนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเขาทำช่องเอาไว้นะคุณผู้ชมฮะก็เข้าไปแล้วก็มีบทสวดให้นะครับลอดคนละ3รอบนะฮะ รอบละ1จบนะหมายถึงว่าเวลาคุณเข้าไปแล้วก็ต้องท่องไปด้วยนะฮะจะมีคาถา เที่ยวละ5คนตั้งนะโม3จบ สวดตามวันเกิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปฮะ ครับเข้ามาด้านในนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะโพรงเล็กคือต้องแบบคลานเข้าไปนะฮะก็ตรงนี้นะผมเห็นมีอสุรกายนะเหมือนเปรตที่เป็นรูปวาดเอาไว้นะครับ เพราะว่านี่คือนรกแต่จริงๆแล้วอยู่ใต้ฐานโบสถ์เนี่ยฮะ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราเข้ามานะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นใต้ฐานของพระประธานนะฮะก็มาวนได้นะฮะ3รอบนะฮะแต่การหายใจน้อยนิดนึงเพราะนั้นเขาไม่ให้เข้าหลายๆคนด้วยกันนะครับแต่ละพื้นที่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็คือจะมีเรื่องราวนะครับเป็น รูปปั้นนะครับแล้วก็จะเข้าไปใกล้ๆนะเข้าไปใกล้ๆก็จะมีการเขียนอยู่แต่ว่าจะเป็นการเขียนที่เลือนลางแล้วนะครับว่าเป็นนรกขุมไหนแต่ก็ยังคงเห็นภาพปูนปั้นแล้วก็พยายามที่จะสื่อเรื่องราวได้ว่าเป็นนรก แบบไหนนะครับก็จะมีให้สื่อแบบนี้นะครับก็พาลูกๆหลานๆนะครับมาดูได้จะได้เกรงกลัวต่อบาปนั่นเองครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเดี๋ยวจะไปพบกับหลวงพี่ต่อเดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปอีกหลายที่เลยครับของวัดบางนมโคน่าสนใจมากเวลาขึ้นเวลาลงต้องปีนแบบนี้ฮะ ทำเรียกอะไรทำบาปก็ลำบากนะแต่อยากจะขึ้นสวรรค์ก็ลำบากก็ต้องปีนขึ้นไปฮะ คุณผู้ชมครับถัดจากพระอุโบสถมาอยู่ข้างๆใกล้ๆกันนี่เองนะฮะเราจะเห็นเจดีย์องค์ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เป็นเจดีย์ที่ดูมีความโบราณตรงนี้ครับพระอาจารย์ครับด้านหลังนี่คืออะไรครับ
นั่งหลานนี่คือพระเจดีย์ที่หลวงพ่อปานท่านสร้างไว้
ครับ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับและมีประจำวัน โยมเกิดวันไหน
อ๋อมีพระประจำวันด้วย
ครับประจำวันโยมเกิดวันไหนก็มาไหว้ตามที่วันที่เราเกิด
ครับ
นะมีรอบเจดีย์ และข้างล่างนั้นจะบรรจุหลวงพ่อปาน ที่ท่านสร้างไว้
จากนี้ไปจะไปที่ไหนต่อครับผม
ก็ไปที่หลวงพ่อปานนั่งกรรมฐาน
อ๋อครับผมอ๋อนี่เป็นกุฏิหลวงพ่อปานในสมัยนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อท่านก็อยู่ที่นี่ด้วย
ฮะ นี่ที่แกมานั่งสมาธิ
ครับ
จนแกบรรลุนะฮะคือทีนี้ข้างล่างจะเป็นที่เก็บศพ
อือฮึ อืม
นะข้างล่างนี่นะฮะจะเป็นที่เก็บศพแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ก็เทปูนทับไปแล้ว
อ๋อ
เป็นที่เก็บศพคือว่าจะมีทั้ง กลิ่นมีทั้ง หนอนมีทั้งอะไรเงี้ยรวมอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่แกก็นั่งสมาธิอยู่จนบรรลุนะ
อ๋อเป็นที่เก็บศพในอดีต
ครับครับ
แต่ว่าหลวงพ่อปานก็คือมานั่งกรรมฐานอยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วญาติโยมทำไมถึงศรัทธาหลวงพ่อปานจนถึงทุกวันนี้ล่ะครับ
แกเป็นผู้ให้ นะฮะแกเป็นผู้ให้อย่างเดียว ตรงนู้นน้ำท่วมตรงนู้นเป็นอะไรอะไรแกช่วยตลอด
ครับ
นะฮะ แล้วคนในอำเภอเสนาเนี่ยทุกวัดเนี่ยแกจะเป็นคนสร้าง เรื่อง สิ่งของเรื่องอะไรเนี่ยแกจะเอามา แกสร้างวัดไม่รู้กี่วัดนะ
ครับ
เยอะมากในอำเภอเสนาในจังหวัดอยุธยานะ
อืม ครับผม
เยอะมากเลยครับ
หลวงพี่บอกว่าจะมีอะไรนะที่เป็นส้วมเหรอฮะ
ส้วมสมัยเก่า
สมัยเก่า
หลวงพ่อปานท่านสร้างไว้
ให้ดูด้วย ท่านสร้างไว้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าส้วมสมัยเก่าเนี่ย จะต่างจากสมัยนี้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้หลวงพี่พาไปชมเลยครับ
ครับ ครับได้ครับได้
ไปเลยฮะ อ๋อนี่ก็จะเป็นส้วมเก่านะครับของหลวงพ่อปาน นะครับ อ๋อมีการบูรณะเมื่อปี 2519 นะครับก็ใช้จริงข้างในนี่ก็จะเป็นส้วมยังไงครับหลวงพี่อธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
คือ เป็นปูนเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นรูเลยให้คนนั่งถ่ายพอดี
อ๋อเป็นรู อ่าฮะ
ก็มีอยู่10 ห้อง
มีทั้งหมด10ห้อง
10 ห้องครับ
ยังคงนะครับยังเก็บรักษาไว้นะครับให้คนรุ่นหลังนะครับได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาดูนะครับว่าในอดีตนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปแล้วในอดีตหลวงพ่อก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยก็สร้างเป็นส้วมนะส้วมเก่าหลวงพ่อปานสร้างนะครับเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้เข้ามาหากมาที่วัดนี้นะครับก็เข้ามาได้เลยครับ เมื่อสักครู่ผมเดินคุยมากับหลวงพ่อก็พูดถึง วัตถุมงคลด้วยทางวัดก็มีเหมือนกันครับตรงนี้มีอะไรที่เป็นที่นิยมของ ญาติโยมบ้างนะครับ
ส่วนมากเป็นของหลวงพ่อปานนี่คือนิยมทั้งหมด แต่ว่า แล้วแต่คนจะชอบนะแล้วแต่โยมจะชอบหลวงพ่อปาน9 นิ้ว หลวงพ่อปาน5 นิ้ว
ครับ
นะ มีหลวงพ่อปานปิดทองแล้วก็ ทั้ง6พิมพ์ เนื้อกระเบื้อง
อืม ครับครับ
นะฮะ ครุฑหนุมานไก่ป่าเม่นนก เนี่ยของหลวงพ่อปานนะ
เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นอะไรนะครับที่เราจะไป
มณฑ ป
มณฑปตรงนี้นะครับ
หลวงพ่อปานครับ
หลวงพ่อปาน
ที่ญาติโยมมากราบไหว้
อ๋อเวลามาก็จะมานิยมกราบไหว้
ครับ
ตอนนี้เราก็ยังเห็นนะครับบรรยากาศของญาติโยมนะครับที่มาเดินทางมาตลอดผมมาวัดนี้ญาติโยมมาตลอดเวลาเลย
ฮะ ครับครับ
ครับผม
มีหลวงพ่อปานหลวงปู่แช่ม
หลวงปู่แช่ม
หลวงปู่คล้าย นี่เป็น
หลวงปู่คล้าย
ครับครับครับ
ตรงนี้ก็เปิดให้ญาติโยม
ครับ
พุทธศาสนิกชนเข้ามาได้ตลอดเลย
ครับใช่ครับ
นะครับเปิดตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนนะครับ
ก็8 โมง
ครับ
ยัน5 โมง
ถึง 5 โมงเย็น
ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยว หลวงพี่จะพาไปฟังธรรมด้วยวันนี้เทศนาเรื่องอะไรครับ
การเกิดในสวรรค์
การเกิดในสวรรค์
ครับครับการเกิด
การเกิด
เราทำดีแบบไหนอะไรยังไงคือ ไปเกิด บนสวรรค์เลยดีกว่า
จะเป็นอย่างไรก็จะมี หลวงพี่จะได้ นะให้ศีลให้พรด้วยนะครับในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปรับฟังธรรมกันเลยครับ
ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อชี้ธรรมสว่างใจ ในความเป็นไปของชีวิต ที่พวกเราไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อเป็นทาง ดำเนินชีวิต ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละคน พระธรรมเทศนาที่แสดงในวันนี้ได้แก่เรื่องการเกิดในสวรรค์ ซึ่งพวกเราทุกคนล้วนเคยได้ยิน เรื่องสวรรค์มาแล้วทุกคน บางคนก็เชื่อว่าจริง บางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องหลอกลวง สวรรค์ไม่มีจริงต่างคนก็ต่างความเชื่อ แต่ไม่ว่าจะเชื่อเป็นแบบใด สุดท้ายความเชื่อนั่นเอง ล้วนมีผลต่อเราเองทั้งสิ้น ดังนั้นวันนี้สมมุติว่าพวกเราเชื่อว่าสวรรค์มีจริง กันไว้ก่อน แล้วเราจะทำอย่างไร จะปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะไปเกิดในสวรรค์นั้นได้ พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ซึ่งพระองค์ทรงรับรองตนเองว่า ถ้าเราไม่เชื่อความจริงของโลกทั้งปวง ทั้งโลกมนุษย์โลกสวรรค์ยมโลก เราก็จะไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะเรารู้มนุษย์โลกเทวโลกมารโลกพรหมโลก และกรรมที่ทำให้เป็นเทวดามารพรหมเหล่านั้น จึงกล้าประกาศตนเองว่าเป็นศาสดาของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ตามที่พวกเรา สวดมนต์อยู่ทุกวันว่า สัทธาเทวมนุสสานังนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลายพระพุทธองค์ได้ตรัสถึงผลที่ทำให้เราไปเกิดในสวรรค์ว่า เพราะการที่ให้ทาน และการรักษาศีลเป็นหลักดังข้อความในพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 เรื่องทานูปฏิสูตร ซึ่งว่าด้วยผลที่เกิดจากการให้ทาน 8 ประการ และผลจากการให้ทานก็ทำให้คนนั้นไปเกิดในสวรรค์ได้ ตามจิตปรารถนาที่เขาปรารถนาไว้ ประเภทหนึ่งคนบางคนในโลกทำบุญให้ทานข้าวน้ำภัตตาหารผ้าไตรจีวรยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักธูปเทียนหลอดไฟ กรดกาน้ำกุฏิวิหาร และอื่นๆแก่พระสงฆ์หรือสมณพราหมณ์ แล้วตั้งจิตปรารถนา ให้เกิดมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นมหาเศรษฐีมหาศาล หรือเป็นขุนนางผู้ใหญ่ เป็นคนมีชื่อเสียง เกียรติยศ เขาตั้งจิตปรารถนาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆและมุ่งมั่นที่จะให้สำเร็จผลเช่นนั้น พร้อมกับรักษาศีลด้วยตนเอง เหมือนรดน้ำให้จิตตนเองชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ความปรารถนาของคนเช่นนี้ถือว่า ยังปรารถนาใฝ่ต่ำอยู่ ไม่อาจเจริญพัฒนาให้สูงขึ้น ไปมากกว่านี้ได้ เขาย่อมเกิดเป็นกษัตริย์ได้เป็นเศรษฐีได้เป็นขุนนางผู้มีชื่อเสียงได้ ตามจิตปรารถนานั่นเอง ประเภทที่สองคนบางคนในโลกนี้ทำบุญให้ทานข้าวน้ำภัตตาหารผ้าไตรจีวรยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักธูปเทียนหลอดไฟกดกาน้ำกุฏิวิหารและอื่นๆ แก่พระสงฆ์หรือสมณพราหมณ์ เหมือนพวกแรก พร้อมทั้งรักษาศีลเฉพาะเองด้วย แต่ตั้งจิตปรารถนา จะไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราช ที่มีท้าวจตุโลกบาททั้งสี่เป็นผู้ครองสวรรค์อยู่ เพราะความคิดว่าสวรรค์ชั้นนี้มีอายุยืน มีผิวพรรณงามมีความสุขมาก จึงตั้งจิตปรารถนาไปเกิดที่นั่น ความปรารถนาของคนเช่นนี้ก็ยังถือว่าปรารถนาใฝ่ต่ำอยู่ไม่อาจพัฒนาให้จิตเจริญสูงขึ้นมากไปกว่านี้ เขาย่อมไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้น จาตุมหาราชนั่นเอง ประเภทที่สามผู้ที่ทำบุญให้ข้าวน้ำภัตตาหารผ้าไตรจีวร และอื่นๆแก่พระสงฆ์เหมือนกับสองพวกแรก พร้อมทั้งรักษาศีลเฉพาะตนเองด้วย แต่พวกนี้ตั้งจิตปรารถนาจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พร้อมคิดว่าสวรรค์ชั้นนี้ มีของหลากมีของทิพย์หลายอย่างคืออายุทิพย์ ผิวพรรณทิพย์ความสุขที่เป็นทิพย์ยศทิพย์อำนาจทิพย์ ร่างกายทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์และการสัมผัสที่เป็นทิพย์ เมื่อตั้งจิตปรารถนาอยู่บ่อยๆมีจิตผูกพันอยู่เช่นนั้น หลังจากตายแล้วเขาได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในชั้นดาวดึงส์ตามความปรารถนาแต่ความปรารถนาเช่นนี้พระพุทธเจ้ายังยืนยันว่าปรารถนาใฝ่ต่ำอยู่นั่นเอง สวรรค์ชั้นต่อมาได้แก่สวรรค์ชั้นที่สามคือชั้น ยามาประเภท ชั้นยามาชั้นที่สี่คือ ดุสิต ชั้นที่ห้าคือ ชั้น นิมาลนี และชั้นที่หกคือชั้น ปรนิมมิวัสวัตดี สวรรค์ทุกชั้นนี้ ถ้าผู้ปรารถนาจะไปเกิดในแต่ละชั้นต้องบำเพ็ญทานทุกอย่างตามที่แสดงมาแล้ว และรักษา ดีกล่อมเกลาจิตใจตนเองด้วย พร้อมทั้งตั้งจิตปรารถนาบ่อยๆเพื่อให้ไปเกิดยังชั้นที่ตนต้องการนั้น และเมื่อสิ้น ชีวิตจากชาตินี้แล้ว ก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่ตนเองต้องการนั้น ตามแรงปรารถนา พร้อมกับมีสิ่งอันเป็นทิพย์10 ประการที่กล่าวแล้วนั้นเป็นเครื่องรับรอง แต่ความปรารถนาเหล่านี้พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าเป็นความปรารถนาใฝ่ต่ำเหมือนกันทั้งหมด เพราะภพที่ดีกว่านี้ยังมีอยู่ ธรรมที่ควรบรรลุ ที่ดีกว่านี้ก็ยังมีอยู่มากมาย เมื่อปรารถนาเท่านี้จึงเชื่อว่าปรารถนาเพียงชั้นต่ำๆพลาดโอกาส ที่จะได้สิ่งที่สูงกว่านี้อีกมาก ยกตัวอย่างบุคคลสองคนตั้งจิตปรารถนาเกิดในสวรรค์เหมือนกันคนหนึ่งทำเพียงทาน และรักษาศีลธรรมดา แต่อีกคนหนึ่งได้สมาทานศีลอุโบสถ หรือถือศีลแปดด้วย การถือศีลอุโบสถของเขานั้นมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมาก มากกว่าผลทาน และรักษาศีลในระดับธรรมดา นี่คือผลของจิต ที่พัฒนาสูงขึ้นกว่าเพียงเล็กน้อยทำให้ได้ทิพย์สมบัติมากกว่ากัน รัศมีที่เปล่งประกายออกจากร่างกายก็มากกว่ากันด้วย พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบ ความสุขในโลกมนุษย์ นี้กับความสุขในสวรรค์ว่า ถึงแม้บางคน จะมีสมบัติเป็นพระเจ้า จักรพรรดิเสวยสุขในราชสมบัติ สมบูรณ์ด้วย กามคุณ ทุกอย่างก็ตาม เมื่อไปเทียบ กับทิพย์สูงในสวรรค์แล้วก็เทียบกันไม่ได้เลย และทรงเปรียบเทียบ อายุของมนุษย์กับปีทิพย์ในสวรรค์แต่ละชั้นให้ฟังว่า นั่นก็ห่างกันมากยกตัวอย่างการนับวันเดือนปีในมนุษย์และสวรรค์ ซึ่งก็นับเหมือนกันคือ30วันเป็น1เดือน12เดือนเป็น1ปีเช่นกัน ระยะเวลาของแต่ละวันห่างกันมาก ซึ่งสวรรค์แต่ละชั้นนั้นห่างกัน กับมนุษย์เราดังนี้50ปีของมนุษย์เท่ากับ1วัน1คืนในสวรรค์ชั้น จาตุมหาราช และเทวดาในชั้นจาตุมราชนี้ มีอายุไขกำหนดได้500ปีทิพย์ ชั้นนี้มีท้าวจตุโลกบาล เป็นใหญ่100ปีของมนุษย์เท่ากับ1วัน1คืนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเทวดาในชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนถึง 1,000 ปีทิพย์ ชั้นนี้มีท้าวสักกะเป็นใหญ่200 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับ1วัน1คืนในสวรรค์ชั้นยามาและเทวดาในชั้นยามานี้มีอายุ 2,000 ปีทิพย์ ชั้นนี้มีท้าวสุยามเป็นใหญ่400 ปีของมนุษย์เท่ากับ1วัน1คืนในสวรรค์ชั้นดุสิต เทวดาในชั้นดุสิตนี้มีอายุ 4,000 ปีทิพย์ชั้นนี้มีท้าว สันดุสิตเป็นใหญ่800 ปีของมนุษย์เท่ากับ1 วัน 1 คืนในสวรรค์ชั้นนิมมานดี นี่คือความยาวนานของอายุในโลกมนุษย์เรากับแต่ละชั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายผลการ แห่งทานของผู้ทำทานแล้ว ผลของศีล ของผู้รักษาแล้วย่อมออกผลให้ผู้ทำทาน และผู้รักษาศีลไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้แน่นอน ครั้งนั้นครั้งหนึ่ง มหาโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าได้ขึ้นไปบนสวรรค์แล้วพบกับ เทพธิดานางหนึ่งท่านถามนางนั้นว่า เทพธิดาผู้เลอโฉม ท่านมีเครื่องทรงมาลา ทรงภูษาสวยงาม มีวิมานเป็นแก้ว เป็นไพฑูรย์อันงดงามล่องลอยไปในอากาศได้รวดเร็วดังใจปรารถนาท่านมีรัศมีเปล่งปลั่ง สว่างไสว ดังสายฟ้าแลบจากกลีบเมฆ ท่านทำบุญด้วยอะไรผิวพรรณของท่านจึงงดงามเช่นนี้ นางดีใจมากที่ได้พบพระเถระ และบอกบุญที่ตนทำมาว่า อานุภาพที่ได้ทั้งหมดนี้เพียงผลบุญอันนิดหน่อย เท่านั้น ที่ได้ทำไว้เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อดิฉันชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เห็นพระภิกษุ ผู้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งด้วยจิตใจเลื่อมใสจึงได้ถวาย ตัง แด่ท่านด้วยมือทั้งสอง เพราะผลบุญนั้นทำให้ดิฉัน ได้สมบัติทั้งปวงนี้เจ้าค่ะ นี่คือตัวอย่างที่พระมหาโมคคัลลานะ ได้พบมาและนำมาเล่าให้ชาวมนุษย์ฟังทำให้คนในยุคนั้น มันสะสมบุญกันมาก และได้สักขีพยานแก่พระพุทธองค์ว่าเรื่องที่เล่ามานี้มีสวรรค์กี่ชั้น นั้นเป็นความจริงดังที่พระองค์ ทรง สอนไว้ทุกประการ จากเรื่องทั้งหมดนี้แสดง จากเรื่องทั้งหมดนี้ที่มาแสดงทำให้รู้ว่าสวรรค์นั้นมีจริงการทำบุญ มีผลจริง การให้ทานมีผลจริงการรักษาศีลก็มีผลจริง การจะไปเกิดในสวรรค์ได้นั้นต้องหมั่นทำในสามสิ่งนี้ พร้อมทั้งความปรารถนาไว้ และผลทุกอย่าง ก็ได้เป็นไปตามที่ปรารถนาไว้ทุกการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลให้ ญาติโยมทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนะสารสมบัติสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่การเวลาขอยุติพระธรรมเทศนาไว้ลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้